สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้นะคะมาพบกับรายการสอนเสริมของชุดวิชา ห้าสองสี่ศูนย์ห้า การฝึกงานวิชาชีพสาธารณสุขในชุมชนค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานในสาธารณสุขชุมชนนะคะกับท่านวิทยากรผู้มากประสบการณ์ของเรานะคะ อาจารย์สันติมอนแช่มช้อย หัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์ สาธารณสุขอำเภอศรีประจันอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์สันติ
ครับ
ค่ะ ในฐานะที่อาจารย์สันติอะค่ะได้มีประสบการณ์ในการทำงานในชุมชนมามากมายอะค่ะ วันนี้ค่ะก็เลยอยากจะมาขอให้มาช่วยแบ่งปันให้นักศึกษาเราฟังนิดนึงนะคะ ตอนนี้ค่ะหัวข้อของเราในวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการทำงานในชุมชนนะคะ อยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายคร่าวๆหน่อยว่าตกลงแล้วอะค่ะการทำงานในชุมชนนะคะในมุมมองของอาจารย์สันติอะค่ะมีมันคืออะไร มีลำดับขั้นตอนแล้วก็มีรายละเอียดยังไงบ้างอะคะ
ได้ครับอาจารย์ ก็ขออนุญาตเรียนท่านอาจารย์แล้วก็นักศึกษาทุกท่านนะครับ ที่ได้รับฟัง คลิปนี้นะครับ หรือการสนทนาครั้งนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนของการทำงานชุมชนเนี่ยนะครับ ก็ชัดเจนครับว่า มันเป็นเรื่องของการ รวบรวมหรือระดมนะครับ ทรัพยากรต่างๆที่อยู่ในชุมชนเนี่ยนะครับ เพื่อจะมาดำเนินงานนะครับในการแก้ไขหรือพัฒนาหรือส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็งนะครับ ซึ่ง ในรายละเอียดเนี่ยว่าจะเป็นการทำงานในเรื่องเรื่องใดนะครับ เพราะว่าในมิติของชุมชนเนี่ยนะครับ มันมีหลายมิตินะ มีทั้งมิติในเรื่องของ สังคม มิติด้านเศรษฐกิจ มิติด้านศึกษา มิติเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตอื่นๆ และสุดท้ายคือมิติด้านสาธารณสุขเนี่ย ซึ่งในการทำงานชุมชนของเรา ถ้าเป็นในส่วนของงานด้านสาธารณสุขเนี่ย เราก็จะทำในมิติในเรื่องของงานด้านสาธารณสุขนะครับ ในชุมชนของเรานะครับ
ค่ะ ตอนนี้ค่ะนักศึกษาของเราอะค่ะ เขาก็กำลังจะเตรียมตัวนะคะที่จะไปฝึกงานกับศูนย์ฝึกต่างๆแล้วก็จะต้องมีกิจกรรมพวกด้านการลงชุมชนเหมือนกันนะคะอาจารย์สันติพอจะมีคำแนะนำให้กับนักศึกษาไหมคะว่าเขาอะจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างในการทำงานในการเข้าถึงชุมชนนะคะ
ครับ ก็ในส่วนของการแนะนำนะครับ ในการเตรียมตัวในการที่จะไปฝึกปฏิบัติงานในชุมชนเนี่ยนะครับ ก็สิ่งสำคัญเลยที่ที่เราอยากจะแนะนำน้องๆนะครับ ที่เตรียมตัวที่จะมาลงพื้นที่เนี่ยนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งเลย นักศึกษาควรจะต้อง ศึกษาคู่มือนะฮะศึกษาคู่มือให้ชัดเจนเพราะว่าในคู่มือนี้นั้นเนี่ยนะครับจะประกอบด้วยภารกิจนะครับหรือว่างานที่เราจะลงมาในพื้นที่ถ้าน้องๆได้มีโอกาสศึกษามาก่อนเนี่ยนะครับก็จะได้ทราบว่าเนื้อหาสาระนะครับแล้วก็วิธีการปฏิบัติเนี่ยที่อาจารย์ต้องการเนี่ยคืออะไรแล้วก็ที่เราอยากจะให้นักศึกษาได้และติดตัวไปเนี่ยในการศึกษาชุมชนในครั้งนี้เนี่ยคืออะไรดังนั้นคือผมจะเน้นในเรื่องการศึกษาคู่มือให้ชัดเจนเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยน้องๆมาก็จะมาเจอกันข้างหน้านะครับมาเจอกับ คู่มือกันข้างหน้านะมันทำให้เวลาเราปฐมนิเทศหรือพูดคุยกันเนี่ยบางคนอาจจะยังจับต้นสายปลายเหตุไม่ถูกเลยว่าเเขาให้ลงชุมชนเนี่ยในเดือนหรือสองเดือนเนี่ยนะครับเขาให้มาทำอะไรบ้างกว่าจะจับ งานได้นู่นเลยสัปดาห์สุดท้ายนะครับก็เลยอยากจะให้ศึกษา คู่มือการฝึกงานให้ชัดเจนนะครับส่วนสองเนี่ย คือให้เน้นเตรียมนะครับเตรียมทบทวนนะครับทบทวนแนวทางนะในฝึกในการฝึกปฏิบัติงานของรุ่นพี่ก็ได้นะครับคือผมเชื่อว่าน้องๆเนี่ยก็คงต้องมีรุ่นพี่นะก็รุ่นพี่อาจจะได้การสื่อสารกับเราอยู่นะครับก็จะทำให้เรา รับทราบบรรยากาศในการฝึกปฏิบัติงานว่าควรจะเป็นอย่างไรนะครับในส่วนของสถานที่เราคงทราบแล้วว่าในการฝึกงานเนี่ยเราจะไปสถานที่ไหนเนี่ยเราก็สามารถที่จะศึกษาบริบทเขาได้ว่าพื้นที่ที่เราจะไปเนี่ยมันเป็นชุมชนเมืองชุมชนชนบทหรือเป็นชุมชน ที่อยู่ตรงไหนของประเทศไทยนะครับก็สามารถที่จะศึกษาได้นะในตรงนี้นะครับเพื่อจะให้ทราบบริบทต่างๆของพื้นที่ก่อนนะครับในส่วนที่สามเนี่ย ผมอยากจะให้เสนอว่าควรจะต้องทบทวนนะครับทบทวนบทเรียนหรือวิชาการนะครับที่เราได้ได้ศึกษาเล่าเรียนมานะเพราะว่าก่อนที่จะฝึกงานจะต้องมี องค์องค์ความรู้ตรงนี้ก่อนแน่นอนนะครับถ้าไม่งั้นลงมาในพื้นที่เนี่ยมันจะ มันจะไปลำบากลำบากมากนะครับดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ศึกษานะครับ หัวใจของของการลงชุมชนเนี่ยคือการสนทนาการพูดคุย ข้อมูลที่เป็นเรื่องข้อเท็จจริงนะครับเป็นเรื่องข้อเท็จจริงไม่ใช่เราเอาข้อมูลที่เขา ไม่ได้ผ่านวิชาการมาหรือไม่ได้การ ทำงานวิจัยมาอะไรเงี้ยมาสื่อสารในชุมชนเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับ มีปัญหาได้นะครับในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพในชุมชนนะควรจะเตรียมวิชาการเรื่องนี้มาในเรื่องของการป้องกันควบคุมโรคในชุมชนนะครับควรต้องเตรียมมาให้แม่นเลยนะครับในเรื่องของการเสริมพลังนะเสริมพลังให้กับชุมชนเนี่ยนะครับเราจะมีเทคนิคยังไงเนี่ยเตรียมมาให้ ให้แม่นนะครับเพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าเราจะเป็นตำราหรือคลิปหรืออาจารย์ได้ทำสื่อสารออนไลน์ให้เนี่ยนะครับก็สามารถค้นหาได้ง่ายนะครับสุดท้ายเลยคือเรื่องของการรักษาพยาบาลเบื้องต้น คือถ้าเราลงมาในพื้นที่เนี่ยสิ่งสำคัญเลยเนี่ยเขาก็ต้องเรียกเราเนี่ยคือหมอนะครับเพราะเรามาในนามของเอ่อมหาลัยนะเราก็ต้องไปแนะนำอันนี้หมอคนนู้นหมอคนนี้นะครับจะเป็นหมออนามัยหรือหมอชุมชนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยดังนั้นคือเราต้องเตรียมเรื่องของการรักษาพยาบาลเบื้องต้นมาไม่ว่าจะเป็นถ้าเราทำไม่ได้หรือว่าไม่เข้าใจอย่างไรเราก็ต้องมีแนวทางเบื้องต้นมาก่อนนะครับเพื่อจะนำนะครับเพื่อจะนำแล้วก็ให้คำปรึกษากับชาวบ้านได้อันนี้นะครับ เอ่อสี่เนี่ยคือเรื่องของความตั้งใจนะต้องเตรียมเรื่องความตั้งใจมานะตั้งใจที่ลงชุมชนขยันต้องมีความอดทนด้วยนะครับพอมาชุมชนเนี่ยก็จะร้อนหน่อยเนาะต้องไปเจอปัญหาอุปสรรคมากมายคำพูดที่ไพเราะบ้างคำพูดไม่ไพเราะบ้างให้ความร่วมมือบ้างไม่ให้ความร่วมมือบ้างเราต้องเตรียมเรื่องนี้มาให้พร้อมนะครับเอ่ออีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของความยืดหยุ่น เราต้องเตรียมมันเลยครับวิชาการเนี่ยเราอาจจะตึงได้นะเราต้องยึดในวิชาการของเรานะครับแต่เรื่องความยืดหยุ่นมีความสำคัญเพราะว่าบริบทของสังคมเนี่ยนะครับถ้าเราไปขัดแย้งสักถ้าแล้วเนี่ยการที่จะเข้าชุมชนเนี่ยมันจะยากหน่อยนะดังนั้นคือความยืดหยุ่นมีความสำคัญนะครับถอยเพื่อจะลุกนะครับถอยเพื่อจะให้เขายอมรับนะครับ เอ่อ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับต่างๆที่เราสามารถที่จะสามารถดำเนินเก็บเกี่ยวได้นะครับจากตัวเราเองจากรุ่นพี่จากสังคมนะครับสุดท้ายเลยครับ ต้องเดินทางมาฝึกงานครับ อย่าปฏิเสธการฝึกงานนะครับเพราะว่าปฏิเสธการฝึกงานจะขาดประสบการณ์ตรงนี้แล้วก็เวลาเราจบไปทำงานเนี่ยมันจะ
ค่ะ
เอ่อมันจะมีปัญหาเรื่องอุปสรรคค่อนข้างเยอะอย่าปฏิเสธการฝึกงานครับให้เดินทางมาฝึกงานครับผม
ค่ะ ก็นักศึกษาก็จะเห็นได้เราจะจะเท่าที่ฟังนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าหลักๆเลยนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวด้านความรู้นะคะ อาจารย์แนะนำว่านักศึกษามสธเรามีที่ชุดที่ผ่านไปที่นักศึกษาได้เรียนผ่านไปแล้วนะคะ อาจจะต้องนำกลับมาอ่านใหม่ทบทวนใหม่นะคะ แล้วก็ทางชุดวิชานี้นะคะ ก็มีคู่มือให้นักศึกษานะคะ ถ้าอ่านไม่เข้าใจยังไงนะคะ สามารถมาประสานงานกับอาจารย์ผู้รับผิดชอบวิชาได้เลยนะคะ แล้วก็จะเห็นว่านอกจากนั้นก็จะมีเรื่องความตั้งใจใช่ไหมคะ แล้วก็ความที่แบบอดทนยืดหยุ่นนะคะ อันนี้อาจารย์ค่อนข้างมั่นใจว่านักศึกษามสธเราเนี่ยมีตรงนี้เต็มเปี่ยมอยู่แล้วนะคะ ก็ก็อย่าลืมนะคะว่าเราต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะลงไปงานลงไปทำงานช่วยเหลือชุมชนด้วยใช่ไหมคะอืมอ่าอีกประเด็นนึงค่ะณณสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ คือมันมีภาวะโรคระบาดนะคะอ่าอยากจะทราบว่าถ้าสมมติว่าเขาจะต้องไปฝึกงานในช่วงนี้จริงๆอะค่ะ เขาจะต้องปฏิบัติตัวยังไง ทั้งที่จะเพื่อป้องกันตนเอง แล้วก็เพื่อที่จะช่วยเหลือชาวบ้าน แล้วก็ไม่ไปทำให้สถานการณ์มันมันมันแย่ลงด้วยอะค่ะ ค่ะ มีไอเดียหรือแนวคิดยังไงบ้างคะ
ครับ ครับเรื่องนี้สำคัญมากนะครับเนื่องจากว่าทาง ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยหรือว่าทางวิทยาลัยการสาธารณสุขหรือว่าจะเป็นทางวิทยาลัยพยาบาลเนี่ยก็สั่งระงับการฝึกปฏิบัติงานในพื้นที่ของนักศึกษานะครับไปทั้งหมดเลยเนื่องจากว่า สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับทำให้นักศึกษาบางท่านเนี่ยนะครับก็ไม่สะดวกด้วยและเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าถ้ามีการติดเชื้อหรือมีความเสี่ยงเนี่ยพอเวลากลับไปเนี่ยมันก็จะมีทำให้องค์กรมีความเสี่ยงนะครับหรือหน่วยงานมีความเสี่ยงจึงทำให้ คำแนะนำของผมเนี่ยก็คือ ไม่แนะนำให้ฝึกงานตอนนี้นะครับไม่แนะนำเลยไม่แนะนำเลยเพราะว่า
ค่ะ
นักศึกษานะครับแต่ถ้ามีความจำเป็นนะแต่ถ้ามีความจำเป็นนะครับในการฝึกงานนะครับก็ต้อง พิจารณาอันดับที่หนึ่งเลยคือสถานการณ์ของพื้นที่ที่จะไปฝึกงานนะครับเพราะผมเชื่อว่านักศึกษามสธเนี่ยส่วนใหญ่คือเป็นผู้ปฏิบัติงานแล้วส่วนใหญ่นะครับก็จะมีความมีความเข้าใจในเบื้องต้นอยู่แล้วนะครับก็ศึกษาพื้นที่ว่าพื้นที่นั้นมีความระบาดในระดับไหนนะครับซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขเขาก็ได้ประกาศออกมาแล้วแหละนะครับว่าเข้ม เข้มงวดสูงสุดนะครับควบคุมสูงสุดและเข้มงวดนะครับหรือควบคุมสูงสุดนะครับสีแดงเข้มสีแดงเนี่ยนะครับพื้นที่พวกนี้นี่คือทุกพื้นที่มีความเสี่ยงทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นคือต้องศึกษาเรื่องของบริบทมาก่อนอันที่สองคือเรื่องของการเอ่อ เขาเรียกว่าปฏิบัติตัวนะครับของตัวเองนะครับเอ่ออันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับมีการประชาสัมพันธ์มีการเอ่อสื่อสารไปถึงพวกเราอยู่แล้วเพราะเราเป็นบุคลากรด้านสาธารณสุขอยู่แล้วก็จะทราบดีอยู่แล้วแต่ก็ต้องมีความเข้มงวดในตัวเองนะครับถ้าจะลงไปชุมชนนี้คือต้องโปรเทค ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่อาจจะไม่ต้องถึง พี พี อี นะอาจจะเป็นแค่ในส่วนของการสวมหน้ากากนะครับอาจจะเป็นให้มันเข้มข้นหน่อยอาจจะมีเฟซชิลด์นะครับมีหมวก คลุมผมนะครับมี ถ้าถ้าเป็นแบบ ชนบทหน่อยนะครับก็อาจจะใส่พวกชุดไอ้ไอ้กันฝนเนี่ยนะครับแต่ถ้ามีเสื้อที่เป็นเสื้อกลาวนะครับก็ควรจะก็มีมานะครับแล้วก็ ถุงไม้ถุงมือนะครับมีเจลล้างมือนะครับรองเท้าให้รัดกุมนะครับสิ่งสำคัญเลยคือ คือระบบทางเดินหายใจใช่ไหมก็คือปากจมูกตานะครับโปรเทคให้เต็มที่เพราะเวลาเราลงชุมชนเนี่ยเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับก็จะให้ดูเรื่องของ การปฏิบัติตัวของตนเองนะครับส่วน ในเรื่องของ เนื้อหาสาระของวิชาการเราต้อง กำหนดวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนว่าเราลงไปเพื่ออะไรในสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับเราลงไปเพื่ออะไร อย่างอย่างอย่างหน้างานของเราณณขณะนี้เนี่ยสิ่งสำคัญเลยที่เราลงก็คืออันที่หนึ่งคือที่เราลงได้คือลงคือผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยต้องได้รับการช่วยเหลือเร่งด่วนอันนี้คือเราจะลงเลยแต่ถ้าเนื้องานอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานส่งเสริมเรื่องงานเอ่ออื่นๆทั้งหลายเนี่ยตอนนี้คือถ้ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็เรียกว่า เอ่อผ่อนลงไปนะครับไม่ไม่ลงเต็มที่เหมือนสมัยก่อนเพราะเราต้องป้องป้องกันบุคลากรด้านสาธารณสุขด้วยนะครับแต่ ความสำคัญที่ผมบอกก็คือในเรื่องของ กำหนดวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนว่าเราจะลงไปเพื่ออะไรนะครับเป้าหมายของเราคือใครนะครับไม่ใช่ว่าเราเอาเชื้อไปติดเขาเหมือนกันนะเราไม่ได้ว่าเราจะไปเอาเอาเขาเอาเชื้อจากเขามาไม่ใช่มันก็ต้องระวังว่าเราจะเอาเชื้อไปติดเขาเหมือนกันอันนี้นะครับคือเป็นข้อระวังที่ที่ในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยที่ต้องระวังในเรื่องการฝึกงาน
ค่ะ อยากจะให้อาจารย์สันติช่วยขยายคำว่าศึกษาบริบทชุมชนนะคะ คือถ้าสมมติว่าเป็นนักศึกษาแล้วแบบรู้แค่ว่าสมมติว่าเราจะได้ไปฝึกที่ศรีประจันอย่างเงี้ย เราจะต้องแบบศึกษายังไง เราจะต้องไป Google ดูยังไง หรือเราจะต้องไปค้นยังไง หรือว่าจะสามารถโทรสอบถามประสานงานใครได้บ้างอะค่ะ ค่ะมันจะเริ่มต้นยังไงได้บ้างอะค่ะ
ครับ ก็สิ่งแรกเลยที่อยากจะให้นักศึกษาได้ได้เอ่อได้ได้เรียนรู้ไปก่อนเนี่ยเนื่องจากว่าสมัยนี้มันมีเทคโนโลยีมันมีออนไลน์มันมีครบทุกอย่างแหละนะครับเราเปิดแล้วก็ครบเจอหมดทุกอย่างเลยนะครับก็ตั้งแต่อันที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของบริบทของสภาพพื้นที่นะครับว่าพื้นที่ของที่นี่เนี่ยมันเป็นยังไงมีถนนมีแม่น้ำมีเอ่อสภาพอากาศเป็นยังไงเอ่อ การเดินทางนะการเดินทางเข้าออกเป็นยังไงเพราะบางพื้นที่เนี่ยต้องเข้าด้วยเรือบางพื้นที่เนี่ยคือเข้าด้วยถนนนะครับแต่ถ้าเป็นสุพรรณบุรีเนี่ยไม่ห่วงนะครับเพราะสุพรรณบุรีเนี่ยคือเรื่องของถนนหนทางเนี่ยเขาไปถึงทุกหมู่บ้านอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าที่ห่วงก็คือ สำคัญเลยคือเรามีถนนเส้นใหญ่นะเส้นใหญ่ก็คือเส้นที่ผ่านผ่านตัวอำเภอเนี่ยนะครับเป็นถนนที่ขึ้นภาคเหนือนะครับถนนก็จะรถจะเยอะนะครับ ก็อันนี้จะทำให้เราจะต้องเข้มงวดในเรื่องของการเดินทางในการใช้รถใช้ถนนให้นักศึกษานะครับเพราะว่าถ้าเราไปเจออุบัติเหตุหรืออะไรแล้วเนี่ยมันจะทำให้การฝึกงานของเราก็จะมีอุปสรรคไปได้นะครับอย่างนั้นคือผมมองว่าการศึกษาบริบทเนี่ยบริบทในในในความหมายของผมคือสภาพการเดินทางนะครับสภาพภูมิอากาศของเราเป็นเมืองเกษตรกรรมนะครับประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยทำอาชีพทำนาอย่างเงี้ยนะครับก็จะต้องใช้วัสดุอะไรบ้างในการทำนาอันนี้ก็เราสามารถเปิดได้ดูได้ก่อนเลยนะครับแล้วก็ สถานที่สำคัญ สถานที่สำคัญของเรามันก็สามารถดูได้จาก ออนไลน์เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของบุคคลสำคัญนะที่อยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยมันเดี๋ยวนี้มันมันเปิดดูได้หมดนะครับเราก็พอมาถึงเนี่ยเวลาเรานำเสนอเวลาแลกเปลี่ยนเนี่ยถ้าเราจะยิงคำถาม บางที่บางคนก็เล่าให้ฟังบางที่บางคนก็ไม่เล่าให้ฟังดังนั้นคือเราก็จะรู้มาก่อนแล้วยิงคำถามโอ้คนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลนี้เป็นใครเดี๋ยวนี้มันเปิดดูได้เห็นได้หมดนะครับนายกเทศบาลคนนี้คือใครท่านสสคนนี้คือใครท่านสจคนนี้คือมันดูได้หมดเลยแล้วเราก็ เอาข้อมูลตรงนั้นนะครับมาสอบถามพี่ๆเขามันก็จะทำให้จากที่เราจะต้องไปถามเขาเลยอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถมีข้อมูลตั้งต้นมาก่อนอันนี้คือเรื่องของการศึกษาบริบท นะครับของชุมชนมาก่อนเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ งั้นเอ่อแล้วจะอยากให้ช่วยอธิบายต่อค่ะ เพราะบางทีอะค่ะนักศึกษาเราอาจจะยังไม่แน่ใจหรือว่ายังไม่เข้าใจว่าตกลงแล้วเขาจำเป็นต้องรู้ไหมว่าเขาจะไปรู้เรื่องถนนเรื่องบุคคลสำคัญหรือว่าสถานที่สำคัญเนี่ยบริบทของที่ที่เขาจะไปฝึกเนี่ยเขารู้มาแล้วเขาจะไปต่อยอดหรือเอาไปใช้ในการลงทำงานชุมชนยังไงต่อค่ะ
ใช่มีมีความสำคัญมากผมบอกเลยว่า เอ่อการที่จะต้องรู้บริบท รู้สภาพของถนนรู้สภาพของสังคมเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถพูดคุยกับ ชาวบ้านได้ได้ง่ายเช่น ถ้าเราบอกว่าเอ่อถ้าเขาถามเราว่าเออการเอ่อเราจะต้องไปหาหมอนะครับต้องไปหาหมอยังไง ถ้าเรานึกบริบทไม่ออก เราก็จะ ต้องถามเขาเพิ่มเอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเรารู้ว่าเออมันมีถนนเส้นนี้โรงพยาบาลอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวป้าป้าเอ่อต้องเดินทางด้วยรถยนต์นะครับไปลงตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปโรงพยาบาลหรือป้าบางคนเขาอยู่หัวไร่ปลายนาก็เป็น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 อาชีพแบบทำนาอะไรเงี้ยนะการที่จะเดินทางออกมาต้องใช้เวลานะครับจะบอกว่าให้เขารีบไปโรงพยาบาลเลยอาจจะไม่ได้ใช่ไหมครับมันก็ต้องดูเรื่องของบริบทว่าเขาจะต้องเดินเท้าออกมาจากนาเขาประมาณห้าร้อยเมตรเพื่อมาต่อรถต่อรถเสร็จปั๊บต้องไปต่อไป บริเวณที่อำเภอดังนั้นคือคำแนะนำการพูดคุยเนี่ยมันจะให้เราทราบบริบทว่าสังคมเราจะเป็นอย่างไรนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ ร้านร้านค้าต่างๆนะครับเรามาเราเห็นเนี่ยเฮ้ยที่นี่มี ร้านสะดวกซื้อตรงนี้อยู่นะครับ ตรงนี้มี สถานีรถดับเพลิงอะไรเงี้ยถ้าเรารู้ก่อนเนี่ยเวลาพอถึงเวลาฉุกเฉินเนี่ยมันสามารถช่วยท่านได้เองด้วยช่วยให้คำแนะนำชาวบ้านด้วยเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะเสนอแนะว่าเนี่ยคือความสำคัญที่เราต้องรู้บริบทของพื้นที่นะครับ
ค่ะ ก็ถ้าฟังนักศึกษาฟังดูก็อาจจะคุ้นๆนะคะ ว่ามันก็คล้ายๆกับการที่เราไปศึกษาเครื่องมือเจ็ดชิ้นนะคะ ที่เราเคยได้เรียนมาก่อนนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าการรู้ที่เรารู้บริบทชุมชนที่เรากำลังจะไปฝึกเนี่ยค่ะ มันสำคัญในแง่ที่ว่ามันสามารถเอาไปใช้ในการสื่อสาร ซึ่งเมื่อกี้อาจารย์สันติเขาก็ได้เน้นแล้วว่าการสื่อสารเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากของการลงชุมชนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมที่จะศึกษาตรงนี้ก่อนที่จะไปฝึกงานด้วยนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวยังไงอะค่ะ เมื่อกี้ได้ยินอาจารย์บอกว่ามันมีบริบทชุมชนหลายๆแบบ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปแบบชุมชนเมือง ชุมชนชนบท ชุมชนกึ่งชนบท เลเอ้ยกึ่งเมืองกึ่งชนบทเนี้ยค่ะ อยากจะทราบว่าในมุมมองของอาจารย์สันติอะค่ะ ในรูปแบบของชุมชนเมืองหรือกึ่งเมืองเนี่ยค่ะ มันมีความแตกต่างกับรูปแบบของการทำงานในชนบทอย่างไรบ้างอะค่ะ
ครับ ก็ในส่วนของการ พิจารณาหรือว่าการดูว่าชุมชนเมืองชุมชนชนบทชุมชนเมืองชุมชนกึ่งเมืองและชุมชนชนบทเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงในส่วนของชุมชนเมืองกับชุมชนกึ่งเมืองเนี่ยก็คือมันจะอาจแตกต่างกันไม่ไม่มากนะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญเลยชุมชนกึ่งเมืองหรือเมืองเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของประชากรเป็นหลักนะครับ คือเวลาเราทำงานเราทำงานกับคนถูกไหมครับเราทำงานกับคนเราโปรเทคคนโปรเทคสิ่งแวดล้อมนะครับดังนั้นเนี่ย ชุมชนเมืองเนี่ยก็จะเป็นเป็นชุมชนที่มีประชากรหนาแน่น นะครับอันนี้คือข้อแตกต่างเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นชุมชนบทมันก็จะเป็นชุมชนแบบประชากรน้อยๆบ้านก็จะอยู่หัวไร่ปลายนานะครับเข้าไปนี่ก็จะมีชุมชนสักห้าหลังสิบหลังนะครับแต่ถ้าเป็นชุมชนเมืองเป็นหมู่บ้านเป็นพันหลังอย่างเงี้ยนะครับถ้าใหญ่ยิ่งในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยเป็นเป็นแสนนะครับมองเข้าไปเนี่ยคือถ้ามองภาพถ่ายจากดาวเทียมมาเนี่ยก็จะเห็นว่าคือชุมชนเมืองก็จะมันจะมีความแออัดของประชากรและของบ้านเรือนเยอะนะครับ ในส่วนของ รูปแบบของการศึกษานะครับการศึกษาเนี่ยถ้าเป็นในชุมชนเมืองปัจจุบันนี้คือถึงแม้ว่าการศึกษามันจะเข้าถึงนะครับในชุมชนชนบทเยอะแต่ก็จะมีกลุ่มประชากรบางส่วนที่เขาก็มีการศึกษาน้อยนะครับคืออาจจะรู้น้อยนะครับการอ่านออกเขียนได้ก็ยังมียังมีน้อยอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยแต่ว่าก็ดีกว่าสมัยก่อนเยอะนะครับก็ยังมีลูกหลานหรือว่าเอ่อเอ่อเหลนนะครับคือลูกลูกหลานทั้งหลายเนี่ยอาจจะมีความรู้นะครับก็จะทำให้การศึกษาหรือการสื่อสารเนี่ยจะง่ายขึ้นแต่ถ้าเป็นชุมชนเมืองเลยเนี่ยการศึกษานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเขามีความรู้มากนะครับมีความรู้มากแต่ว่าเราเวลาเราจะสื่อสารอะไรเขาเนี่ยต้องเตรียมเรื่องนี้ให้ดีเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรารู้น้อยกว่าเขาในงานของเรานะในงานของเราเรารู้น้อยกว่าเขาเราเข้าไปเนี่ยมันจะลำบากในการที่จะพูดคุยนะครับในส่วนเรื่องของวัฒนธรรม วัฒนธรรมประเพณีเนี่ยในชุมชนเมืองกับชุมชนชนบทก็จะแตกต่างกันถ้าเป็นชุมชนชนบทเนี่ย บ้านสี่ห้าหลังเนี่ยนะครับ สามารถพูดคุยกันได้หมดเลยเผลอๆในหมู่บ้านเนี่ยคือรู้จักกันหมดเพราะเป็นญาติพี่น้องกัน แต่ถ้าเป็นชุมชนเมืองนี่โอ้โหน้อยมากเลยรั้วติดกันยังไม่ทราบเลยว่าใครเป็นใครนะครับดังนั้นคือ จะเห็นแล้วว่าในเรื่องของวัฒนธรรมการสื่อสารการ การพูดคุยกันเนี่ยจะน้อยนะครับ ในส่วนเรื่องของการคมนาคมนะครับเรื่องไฟฟ้าเรื่องประปาเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยในชุมชนเนี่ยปัจจุบันนี้ก็น้อยนะครับเรื่องของอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีบ้างบางบ้านอาจจะติดได้นะครับแต่บางบ้านก็ไม่มีเลยแต่ถ้าเป็นชุมชนเมืองเนี่ยการเข้าถึงพวกสาธารณูปโภคพวกนี้จะดีกว่าเยอะนะครับ ในส่วนของสังคมอย่างที่บอกว่าชุมชนเมืองเนี่ยก็ยังเป็นสังคมสังคมเดี่ยวอยู่เป็นครอบครัวเดี่ยวใช่ไหมครับถ้าเป็นชนบทก็จะเป็นครอบครัวขยายรู้จักกันหมดเลยทั้งหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านเป็นเป็นพ่อใช่ไหมครับลูกบ้านก็เป็นลูกนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่นะครับ
ค่ะแล้วอ่าจากถ้าสมมุติว่าบริบทของชุมชนเมืองอะค่ะในเมื่อที่แบบว่าเออมีวัฒนธรรมที่เปลี่ยนออกไปมีการสื่อสารที่ยากขึ้นอ่ามีความรู้ดีมากกว่าชุมชนชนบทอ่าบริบทเหล่านี้ค่ะมันทำให้การเตรียมตัวแล้วก็บทบาทของนักศึกษานักวิชานักศึกษาที่จะลงไปปฏิบัติงานในชุมชนเมืองอะค่ะจะต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษเพิ่มเติมกว่าปกติไหมคะ
แน่นอนครับ ถ้าเป็นชุมชนเมืองเนี่ยสิ่งที่ผมแนะนำเลยนะครับก็คือในเรื่องของการที่จะปฏิบัติงานกับชุมชนเมืองเนี่ย สิ่งสำคัญเลยคือความแม่นยำในเรื่องของข้อระเบียบกฎหมายต่างๆนะฮะข้อระเบียบกฎหมายประกาศต่างๆของทางราชการนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของงานด้านสาธารณสุขโดยเฉพาะคือถ้าเราสามารถ ระบุได้ว่าการที่ลงชุมชนเนี่ยเราจะไปด้วยเรื่องอะไรมีวัตถุประสงค์ว่าอะไรเนี่ยเราก็สามารถเตรียมกฎระเบียบหรือระเบียบต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของงานของเราที่จะลงไปเนี่ยนะครับเอาให้แม่นยำเพราะว่า รายละเอียดพวกนี้ พอเราไปที่ชุมชนเมืองเนี่ยนะครับเราไปเจอบุคลากรบางท่านเนี่ยมีความรู้มากนะครับถ้าเราไปพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนเนี่ยถ้าเราไม่ทราบเนี่ยเราจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องการทำงานดังนั้นคือคุณจะเตรียมเรื่องหลักหลักเกณฑ์ต่างๆเนี่ยไปให้พร้อมนะครับอันนี้ครับ
ค่ะ เอ่อนอกจากที่เราจะต้องเตรียมเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายและวิชาการเนี่ยค่ะ เมื่อกี้เห็นอาจารย์สันติบอกว่าการประสานงานหรือการติดต่อเนี่ยค่ะ มันก็จะมีความยากลำบากกว่าชุมชนชุมชนชนบทอะนะคะ
ว่าเรื่องของการสื่อสารเนี่ย การสื่อสารกับความสัมพันธ์ในชุมชนเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือมันมีเทคนิคอยู่นะครับ เทคนิคของผมเนี่ยก็เข้าไปในถ้ำเสือแล้วต้องไปคุยกับพ่อเสือและแม่เสือชุมชนเมืองเนี่ยท่านนายกท่านสธ ท่าน ท่านผู้นำชุมชนที่อยู่ในนั้นนะครับต่างๆอสมนะครับไปหาเขาก่อนแล้วถามเขาว่า ถ้าเราจะคุยเรื่องนี้เนี่ยนะครับกับบ้านนี้เนี่ยเราต้องไปไปไปหาใครนะครับเพื่อจะให้เขานำพาเราเข้าไปอันนี้คือกรณีที่เรายังเพิ่งเข้ามาชุมชนใหม่ๆนะครับแต่ถ้าเราเข้าไปสักระยะหนึ่งแล้วชาวบ้านเห็นว่าเราเข้าไปในนามของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะทราบเราเองนะครับเขาจะเรียนรู้เราเองว่าเราเนี่ยเอ่อเป็นเจ้าหน้าที่เราจะเข้าไปแนะนำเขาด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เบื้องต้นเลยถ้าไม่รู้คือเราต้องเข้าไปหาผู้นำชุมชนก่อนหลีกเลี่ยงเรื่องนี้ไม่ได้เลยนะครับต้องไปเข้าหาผู้นำชุมชนเขาก่อนไปแสดงตัวไปแสดงวัตถุประสงค์ไป กล่าว แนวทางของเราทั้งหมดนะครับให้ผู้นำชุมชนเขาทราบแล้วเดี๋ยวเขาจะนำพาเราเข้าไปเองครับ
ค่ะ ก็อ่า ก็ขอบคุณมากนะคะกับการที่อ่าได้แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการลงชุมชนเมืองอะนะคะ ค่ะ